ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้านายนิกรสัจเดฟ กรรมการหอการค้าอินเดียไทย พร้อมด้วยประธานและคณะกรรมการหอการค้าอินเดียไทย ล้วนมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะและพระปรีชาสามารถ อาณาราชมีความผาสุกร่มเย็น ด้วยพระเมตตาบารมีและน้ำพระหฤทัยอันเปี่ยมความอาทร ทรงแก่ประสบนิกรชาวไทยและเหล่าประชาที่อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารเป็นที่ประจักษ์ซาบซึ้งอยู่ในใจปวงข้าพระพุทธเจ้าเสมอมา ในโอกาสมหามงคลนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลบนดานดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณเกิดไกรแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าและประสบนิกรชาวไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ